สวัสดีจ้าพี่น้องทั้งหลาย
Is het open wapen?
วันนี้พี่หน่อยก็จะมากินข้าว แลงเลยค่ะมาเด้อกินข้าว แลงกับพี่หน่อย
Is dit een store in deze game?
เด้อ เดี๋ยวพี่หน่อยสิให้เบิ่งว่ามื้อนี้พี่หน่อยได้อิหยังกินเนาะ
Yeah.
Oh no.
Dan is het toch nu op de map, ja.
เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวกินไปหมดแล้วจ้ะให้เขากินก่อนแล้วของมากินทีหลัง
Waar zijn die?
นี่จ้ะพี่น้อยเฮ็ดนั่นน้ำพริกไก่
Waar zijn
Dat is het beste wapen in de
Dat zal
จ้ะเนาะ
game.
น้ำพริกไก่น้ำพริก
Echt? Ik vond het wel.
ผัดไก่อะ
En daar is het beste wapen in de game behalve die.
จ้ะที่บ้าน เฮาเพิ่น
<laughs>
มักเอามาผัดก่อนเนาะแต่พี่น้อยบ่ได้ผัดแต่พี่น้อยบ่ใส่น้ำมันเนาะ แล้วก็
Dat
ผักก็มีนี่
is ook een pistool. Dat is ook een pistool.
มีบักบวบ
Annihilator.
ต้มบักบวบแล้วก็บักเขือม่วงเนาะค่ะเนาะแล้วก็
MG.
ผักชีลาว แล้ว ก็
Ik ben door een portal gegaan.
บัก radish แดงๆ radish
Hoeveel ammo heb je ervoor?
Oh, wacht even, kijk naar mijn naam.
มาเด้อจ้ะมากินข้าวแลงกับพี่น้อยเด้อ
Hoeveel ammo voor je wapen?
Ik heb 60 van die.
ตอนนี้ก็6โมง
Energy. Waarom pak je energy ammo? Je hebt geen energy wapen.
Ja, maar ik hoef alle ammo van
6 โมง 6 โมงกว่าๆแล้วล่ะ
No, alleen voor de wapens die je hebt.
กิน มื้อนี้กินข้าว
Hoezo? Het neemt wel de ruimte.
ค่ำจักหน่อย
Je hebt geen scope bij of zo.
ปกติสิกินข้าวประมาณ
Maar daar is een blauwe scope.
ไอ้5โมงครึ่งพี่น้อยกินข้าวเนาะ
Oeh, die is ook wel voor
แต่ว่าอันให้ลูกให้ผัวกินตั้งแต่5 โมงครึ่งแล้วเจ้าของก็เลยมากิน
Ammo die
ทีหลังเนาะ
Ammo die ik nodig heb.
เพราะว่าเฮ็ดของเจ้าของกว่าสิแล้วให้เขากินก่อนเจ้าของกินทีหลัง
Alles Dan moet je gewoon
พี่น้อยบ่ได้ใส่ช้อนกลางดอกให้พี่น้อยกินผู้เดียวพี่น้อยก็เอานี่เลยลุยเลยเนาะกินผู้เดียวบ่
doen.
ต้อง
Get out of here.
Ja,
มีช้อนกลางดอกก็มีผู้ใดมากินนำพี่น้อยดอกค่ะว่ามันเผ็ด
Ook weer allemaal weg.
พี่น้อยเฮ็ดเผ็ด
Die blauwe wapens.
นึกว่ากินเลยเผ็ดเหรอ
Die langs
Oeh, backpack.
Back naar de andere kant. Als je backpack ziet, moet je gewoon afdrukken.
Oké, zit ik ook al. Die niet voor de achterkant wapens. Shuriken, that's
จืดอยู่พี่น้อยก็เอาน้ำปลาก่อนเด้อ
Ja, dat is een shuriken.
Heel snel
ใส่น้ำปลาจักหน่อยก็มันจืดพี่น้อยสิเป็นคนกินเค็มจักหน่อย
Armor.
น้อยเดียว
Here. Ik ben de healer, dat is
น้ำพริกไก่พี่น้อยเบิ่งบัดนี้ใส่น้ำปลาเราจะเป็นจั่งใด
Wow, wat een scope.
คิดว่าสิ บ่เค็มเกินไป
Je hebt geen scope op je wapen.
เนาะ
De scout is op.
Oh my god, oh my god.
Oh, hij had een shield.
โอเคแล้วกำลังดี
Oh no, get him, get him.
Hij gaat je down die shield. Oh ja, hij gaat je finishen.
Ja.
Wat? No. Waarom wil je een vijf recap zien? Oh, we zijn er geen dood. Oh, hij gaat niet eens de betere speler
6 โมง
blijven.
6 โมงแล้วมืดตึ๊ดตื้อ
<laughs> Hij laat me achter in de storm. Oh, misschien heeft hij mijn banner gepakt. Oh, hij heeft mijn banner gepakt.
Ja, als je bijna hebt, dan kan hij
มัน สอบไปเฮ็ดงานนะหิมะตกน้อยหนึ่ง
niet
Hij heeft mijn banner. Oh my god.
ได้เห็นหิมะพ่อรัน ตกลงมาแล้วมันก็บ่อยู่ให้เฮาเห็นดอกละลายหมด
Oh, in de storm.
น้อยเดียวนึง
Daar is een tekst naar voren.
เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บกอันนั้นด้วยนะ บกบวบ บกบวบอ่อน <coughs> เข้ากันดีเป็นยังเนาะกับน้ำพริกไก่ นี่แหละแนวอัน เฮ็ดให้กินข้าวได้เนาะจ้ะเนาะ <coughs> น้ำพริกกับผักต้ม
Hoe maar naar de twee blauw.
Die keeper skin.
Oh, dit is nog te slecht.
Ja, daar waren zijn betere stuff.
Hier was een flamingo. Long ball van
Long ball speed.
Deze die scooter.
บ่ค่อยเฮ็ดกินบ่อยดอกแต่ว่ามื้อนี้เป็นหยังค่อยนึกอยากบุ <coughs> แต่เป็นเด็กน้อยนะกินบ่อยๆเด้อีแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะน้ำพริกไก่นะเพิ่นเอาไปผัด ฝีมือแม่เนาะอีหยังแซ่บ นี่ก็มุมคำใหญ่ๆเลย <coughs> บวบๆมันหวานดีดี <coughs> อากาศหนาวในข้างนอก ตอนนี้ 1 องศามั้ง <coughs> มึงเขาว่านั่นมื้ออื่นสิมีหิมะตกว่าซั่นว่าแต่เบิ่งมันจะตกบ่เดี๋ยวพี่น้องสิถ่ายให้เบิ่งเด้อมึงว่าสิเข้าปากล้มบ่นี่ ล้มคือเก่า บักเขือม่วง
Hoe huis in
<coughs> กินผักหลายๆกินข้าวน้อยๆอายุหลายแล้ว ต้องลดแป้งจะลดแป้ง <laughs> แต่ว่าทาแป้งได้อยู่เด้อ ว่าลดแป้งลดแป้งมันบ่ทาแป้ง คนละอย่างเลยจ้ะ ทั้งกินทั้งไห้เด้อบัดนี้ โทษด้วยจ้ะกินนิดเดียวก็จะบ่สุภาพจักหน่อย
Ik zie je in de
มีสิทธิ์มีสัตว์มีหึดมีหัด
Ben jij ook heel
จะว่ากันเด้อ มันเผ็ดเนาะ
Nu had ik slaap
Jouw instellingen zijn heel.
Hier word ik. Auw! Ik zal het. Wat is dat?
เดี๋ยวก็กินกับเฮียปากเฮียคอก็มี ก็จะว่ากันเด้อ
Nee, is dat ook echt? Ik ben helemaal niet bij Prime.
Waarschijnlijk allemaal.
Wat?
Ik zag wel nieuwe afleveringen.
Oh, Netflix. Ja. Eerst had ik toch op Prime gekeken, of is dat op Netflix?
Nee, het is alleen op Netflix.
Oh, oké.
Ik heb linksboven Netflix.
Ja. Ja, dat is leuk. Heb je al geklikt? Ja, dat
Ik zie best wel een keer een MS dit probleem.
Hij heeft hier wapens. Ik wil wel hebben.
มะเขือนี่ <coughs> หนังมันสิเหนียวเนาะ ต้องลอกหนังมัน ออก
Ik heb helemaal geen shotgun ammo.
มะเขือม่วงน่ะ เอาไปซุปก็แซ่บเด้อจ้ะ เอาไปย่างไฟแล้วก็มาลอกหนังออกแล้วก็เอาไปซุป
Oh, hij heeft allemaal shotgun ammo gedropt.
<coughs> ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นก็จั่งเราซุปมะเขืออัน
Oh, ik heb zoveel shotgun ammo.
นู่นนี่หน่อยล่ะ แซ่บคือกัน ทำบักใหญ่เลย
Oh,
Nee.
oh, ho, ho. Ik heb zo close. Mijn shotgun, hij is naar me achter gelopen en toen deed hij helemaal geen damage.
Ja, wij raken alle kogels niet.
Ik dacht dat net als Fortnite, dat van heel ver weg nog steeds van team damage doet. Maar dat was niet zo.
Ja, volgens mij ook niet echt dus. Als je het weg.
อาจจะมีเสียง
Maar volgende week ik nu wel altijd,
ลูกพี่น้อยสอดแทรกมาในเด้อจ้ะ
zonder terug te schieten.
เพราะว่า เขานั่งเล่นเกมอยู่ข้างๆจ้ะ
Ja, hij was low. Lekker teammate was het.
Maar ik zie heel vaak dat zijn mensen aan het vechten en dan is ze de scope en dan zijn ze van dichtbij aan het vechten en dan gaan ze zo.
Oh, was het? Was het?
หมดแล้ว เกม ตับ
Yeah, I'm back.
จิ้ม
Booty back. Oh, ik heb helemaal geen scope.
อิ่มแล้ววันนี้ <coughs> ผักต้มหมด แต่ว่าผักบักแรดิชยังเหลืออยู่ เดี๋ยวไปกินมื้ออื่นต่อ เลิกงานมื้ออื่นมากินต่ออีก โอเคจ้ะ พี่น้อยขอบคุณด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามพี่น้อยเด้อ เข้ามาให้กำลังใจ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับเพื่อนใหม่ก็ถ้าเข้ามาหาพี่น้อยแล้วก็ถ่ายพี่น้อยจักกันมือสองมือเด้อจะเข้าไปหาเด้อจ้ะเด้อสำหรับเพื่อนเก่าๆก็ขอบคุณที่ยังติดตามยังฮักกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อยเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า